พรรคชาติพัฒนากล้ามีจุดแข็งจุดยืนยังไงครับที่จะให้คนมาเลือก พรรคท่านแล้วเชื่อว่าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้
เราเหมือนกับเป็น niche market อะถ้าเกิดเปรียบเทียบนะ สมมุติว่าไปร้านอาหารใหญ่ๆเนี่ยเมนูอาจจะครบแต่ว่าร้านของเราเนี่ยเมนูเศรษฐกิจ
คนภายนอกมอง พรรคคุณสุวัจน์ว่าเป็นพรรคเล็กทำไมถึงอยากทำพรรคนี้ต่อไปเพื่อ บวกได้ทั้งสองข้าง
คือ ผมเนี่ยมันก็มีอะไรในความรู้สึกของผมลึกๆกันนะ
ครับ
ผมเล่าให้ฟังก็ได้
คุณสุวัจน์เริ่มผ่องถ่ายทางธุรกิจให้กับ Next Gen มีการผ่องถ่ายทางการเมืองให้กับ Next Gen เช่นกัน แต่ทำไมการเลือกตั้งครั้งนี้คุณสุวัจน์ยังเดินในเส้นทางสายการเมืองอย่างเต็มสูบอยู่ มีอะไรคาใจหรือเปล่าครับ
ก็
มังกรการเมืองสุวัจน์ ลิปตพัลลภ กว่า 30 ปีบนถนนสายการเมืองเป็นรัฐมนตรีอายุน้อยที่สุดคนแรกของประเทศไทย การเปลี่ยนผ่านรัฐบาลท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตความขัดแย้ง หรือต้องพึ่งบุรุษผู้นี้ผู้ที่ได้ชื่อว่า เขี้ยวลากดิน เชี่ยวกรากทางการเมืองอย่างถึงที่สุด คุยกับผมหน่อย กว่า 30 ปีที่คุณสุวัจน์เดินบนถนนสายการเมือง นะครับเป็นรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในผู้ที่เกี่ยวข้องกับการร่างรัฐธรรมนูญ ผมอยากจะถามความเห็นคุณสุวัจน์ครับว่า หลังจากเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมเกิดขึ้นเนี่ย การเมืองไทยจะเปลี่ยนไหมครับ
ผมคิดว่าในการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ย ปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็คือปัญหา
ครับ
ว่าการเลือกตั้งครั้งนั้นมีปัญหาอะไรฉะนั้น voter เนี่ยก็จะพิจารณาจากปัญหาแล้วก็จะเลือกคนดีที่สุดเข้าไปแก้ไขปัญหาการเลือกตั้ง62ต่างกับการเลือกตั้ง66ยังไง จากประสบการณ์ของผมเนี่ยผมเห็นชัดเจนเลย62เลือกตั้งท่ามกลางความขัดแย้งของประเทศ
ขัดแย้ง ครับ
66เลือกตั้งท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศ
เศรษฐกิจ ครับ
ถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยผลการเลือกตั้ง62ก็ออกมายังไงออกมาในลักษณะว่าถ้าเกิดคนเนี้ยเข้ามาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้ก็น่าที่จะไปแนวนั้นนี่ยกตัวอย่าง
ถูกครับ ครับ
แต่ว่าเที่ยวเนี่ยปัญหาของประเทศเปลี่ยน
ครับ
ฉะนั้นปัจจัยที่สำคัญที่สุดสำหรับการเลือกตั้งปี66เนี่ยก็คือวิกฤตเศรษฐกิจ
พรรคชาติพัฒนากล้านะครับ มีจุดแข็งจุดยืนยังไงครับที่จะให้คนมาเลือก พรรคท่านแล้วเชื่อว่าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้
เราเนี่ยไม่ใช่พรรคใหญ่
ครับ
ถ้าเกิดเปรียบเทียบนะ สมมุติว่าไปร้านอาหารใหญ่ๆเนี่ยเมนูอาจจะครบ
ครับ
แต่ว่าร้านของเราเนี่ยเมนูเศรษฐกิจเราเหมือนกับเป็น niche market อ่ะเป็นตลาดเฉพาะเป็นตลาดที่เน้นนโยบายฉะนั้นในฐานะพรรคการเมืองเนี่ยเราก็จะดูว่าปัญหาของประเทศเที่ยวเนี่ยคืออะไรเราสรุปได้2ข้อ
ครับ ครับ
1ปัญหาเศรษฐกิจ2ปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง
ครับ
วันนี้ หนี้ของประเทศไทยเนี่ยหนี้ของประเทศไทยเนี่ยหนี้ของรัฐบาลเนี่ยประมาณ 60% ของรายได้ของ GDP
ครับ
ไม่เคยมีมาก่อน หนี้ครัวเรือนสูงประมาณ 90% ของ GDP ก็ไม่เคยมีมาก่อนนะครับไฟฟ้าแพงน้ำมันแพง เราเป็นพรรคการเมืองพรรคแรกที่ใช้คำว่ารื้อโครงสร้างราคาน้ำมัน
ครับ
น้ำมันเนี่ยเป็นต้นทุนในทุกชีวิต
ครับ
ถูกไหมน้ำมันเนี่ยทำให้ทุกอย่างแพงจะทำธุรกิจจะเดินทางจะไปเที่ยว
ถูกครับ ใช้น้ำมัน
น้ำมันก็เป็นต้นทุนหมดอ้าวแล้วเรามาดูสิอะไรที่เราควบคุมได้อะไรที่เราควบคุมไม่ได้ราคาน้ำมันดิบเราควบคุมไม่ได้
ครับ
เพราะ 90% เราต้องนำเข้า
นำเข้า
แล้วแต่โอเปกเขาถูกไหมฮะภาษีเราควบคุมได้ไหมได้เพราะมันขึ้นอยู่กับเราเราจะเก็บภาษีเท่าไหร่ค่าการตลาดเราควบคุมได้ไหมได้เพราะเราจะกำหนดค่าการตลาดเท่าไหร่ค่าการกลั่นเราควบคุมได้ไหมได้แต่เราไม่ควบคุม
ครับ ได้
<laughs> แล้วก็อะไรครับคิดเศรษฐกิจใหม่ๆที่เราเรียกว่าเศรษฐกิจเฉดสี
ครับ
อะไรที่ยังไม่เป็นธุรกิจหยิบให้มาเป็นธุรกิจซะ
ครับ
นะครับแล้วก็ดูโอกาสว่าวันนี้สังคมไทยเรามีจุดแข็งเช่นเราบอกว่า ตอนนี้เราเป็นสังคมผู้สูงอายุนะมีผู้สูงอายุ12ล้านคน อันนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยอย่าไปมองว่าเป็นวิกฤตนะมองกลับสิว่ามันเป็นโอกาส
ครับ
นี่ยกตัวอย่างวันนี้ท่องเที่ยวไปไหนเนี่ย ชอบไหว้พระใช่ไหมท่องเที่ยวสายมูโอ้โหประเทศไทยเนี่ยวัด
สายมู
4,000 กว่าแห่งนะฉะนั้นผมต้องการจะบอกว่า ทำไมต้องเลือกพรรคชาติพัฒนากล้าก็เพราะว่าเรามีวิสัยทัศน์
ครับ
แล้วเรามองปัญหาของประเทศออก และวิธีคิดของเราจับต้องได้เราไม่เน้นประชานิยมนะ
ครับ
จะเห็นได้เลยว่านโยบายของพรรคชาติพัฒนากล้านะไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นประชานิยมเลยนะเพราะเราอยากจะสร้างความยั่งยืน
กำลังจะถามท่านพอดีเลยครับ
นะครับ
หลายพรรคการเมืองมากที่ออกมาแข่งกันทุกวันนี้ในเรื่องของนโยบายประชานิยมทุนนิยม ท่านคิดว่ามันจะเป็นปัญหาในอนาคตหลังจากเลือกตั้งไปไหม
ผมเองเนี่ยครับผมจะพูดกันเสมอในพรรคนะตอนที่เราทำนโยบายนะเราจะเน้นเลยว่าเราจะไม่ประชานิยมเราอยากจะสร้างอะไรที่สร้างความยั่งยืน นะครับแล้วก็ไม่เป็นภาระต่อเศรษฐกิจของประเทศในวันข้างหน้านะครับแพ้ชนะการเมืองก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าในแง่ของความรับผิดชอบของการเป็นพรรคการเมืองเนี่ยเราต้องแบบวินวินเนี่ย
ครับ ครับ
เราชนะประเทศชาติชนะแต่ไม่ใช่เราชนะแล้วเศรษฐกิจของประเทศแพ้แล้วระยะยาวเนี่ยประชาชนก็จะเสียหายกันเราก็จะไม่ทำฉะนั้นจะเห็นว่านโยบายของพรรคชาติพัฒนากล้านั้นเนี่ยจะไม่มีน้อยมากที่เป็นประชานิยมมีเท่าที่จำเป็นเพราะว่าวันนี้บางทีเนี่ยมันก็มีความจำเป็นในระดับหนึ่งมันเหมือนคนกำลังจะจมน้ำ
ครับ
เศรษฐกิจไม่ดีกำลังจะจมน้ำเนี่ยก็มีอะไรลอยคอก่อนแต่รีบพาขึ้นฝั่งไม่ใช่ลอยคอไปเรื่อยลอยคอไปเรื่อยลอยคอไปเรื่อยฉะนั้นเนี่ยเราก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของความยั่งยืน
ครับ
วันนี้เนี่ย เรามีงบประมาณแผ่นดินนะสมมติถ้าเราเปรียบเทียบเราเป็นบริษัทนะ
ครับ
หนี้เราเนี่ย 60% ของ GDP นะ ถ้าเป็นบริษัทเหมือนเรามี OD Bank นี่ใช้เต็มแล้วนะ
เต็ม
เต็มแล้วนะจะไปขอเงินกู้อีกแบงก์ก็ไม่ให้แล้วนะหรือถ้าจะให้ก็ดอกเบี้ยอย่างมหาศาล
ไม่ให้แล้ว ครับ
หลักประกันอะไรล่ะครับเพราะตอนนี้ของคุณเต็มแล้วนะ OD ถูกไหมฮะไอ้นั่นบริษัทนะหนี้ส่วนตัว 90% ของ GDP คุณเนี่ยนะนอกจากว่าบริษัทของคุณหนี้เยอะแล้วนะตัวกรรมการผู้ถือหุ้นแต่ละคนนี่นะก็หนี้เยอะอีกเพราะเป็นคือหนี้ครัวเรือน
นี่เต็ม ครับ
ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรายอมรับความจริงนะด้วยตัวเลขทางเศรษฐกิจเนี่ยนะเราต้องยอมรับว่าวันนี้เราแบกภาระหนี้สินไว้เยอะมหาศาลงบประมาณ3ล้านล้านเนี่ยแต่ละปีนะครับเรายังต้องกู้เงินเนี่ยมาปิดงบเลย 700,000 800,000 ล้าน
ครับ
เพื่อมาปิดงบให้มี3ล้านล้านบาทเพียงพอที่จะดูแลพัฒนาประเทศฉะนั้นจะดูแลพัฒนาประเทศ3ล้านล้านเนี่ยยังต้องกู้เงินมาตั้ง 7-8 แสนล้าน
ครับ
แล้วยังต้องใช้หนี้อีก 5-6 แสนล้าน เอาแล้วคำถามผมแล้วถ้าเกิดเราประชานิยมกันประชานิยมลองคำนวณเนี่ยลองคำนวณนโยบายแต่ที่ประชานิยมนี่ประชานิยมนี่นะ
เอาเงินจากไหน
คำถามจะเอาเงินจากไหน
ครับ
นะครับจะเอาเงินจากไหนนี่คือคำถามง่ายๆฉะนั้นบางทีเรา ก็ไม่อยากที่จะแบบว่าไปทำอะไรที่หวังผล ทางการเมืองเพื่อได้ชัยชนะอย่างเดียวเราอยากจะอยู่กับข้อเท็จจริงอ่ะแล้วก็บอกพี่น้องประชาชนสู้ว่าพวกเรามาจับมือกันสู้วิกฤตกันร่วมกันทำมาหากินคิดอะไรที่มันแบบว่ามันยั่งยืนอ่ะ
ครับ คุณสุวัจน์ครับ ช่วงนี้มีพรรคการเมืองบางพรรค ที่เขาจะออกแคมเปญโดยการที่ต้องการล็อกคะแนนเสียงไม่ให้ถูกเทไปให้คนอื่นด้วยการที่ รณรงค์ในเรื่องของชังชาติ คุณสุวัจน์มองว่าเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
โอเคเมื่อกี้ผมพูดตั้งแต่ตอนเริ่มต้นรายการนะครับว่าวันนี้ผมมองปัญหาของประเทศเนี่ยมี2เรื่องนะครับก็คือ1เรื่องเศรษฐกิจที่เราต้องแก้ไขแต่ขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องความขัดแย้ง
ครับ
ก็ยังดำรงอยู่อย่างจะเห็นได้ว่า เอาสมมติเนี่ยก่อนที่ยุบสภาเนี่ย6 เดือนสุดท้ายเนี่ยได้ประชุมสภากันที่ไหนล่ะ ถูกไหม ทั้งที่บ้านเมืองเนี่ยกำลังมีวิกฤต
ครับ
แต่สภาประชุมไม่ได้ เพราะอะไรก็เพราะเสถียรภาพ
ไม่มี
ไม่มีเพราะความขัดแย้งทางการเมืองที่ยังดำรงอยู่เนี่ยผมมองว่าวันนี้เราต้องพยายามที่จะเหมือนกับนำเสนอนโยบายอะไรที่เหมือนกับว่า
ครับ
เราไม่สร้างความแตกแยกไม่สร้างความขัดแย้งแล้วก็เน้นนโยบายเศรษฐกิจ
ครับ
แล้วให้ voter เขาเนี่ยเป็นผู้ตัดสินอย่างตอนที่ผมมีการสัมมนาพรรคเนี่ยนะ ผมก็จะพูดชัดเจนเลยนะกับผู้สมัคร นะว่าหนึ่งพูดเฉพาะในสิ่งที่เราจะทำให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
พูดเฉพาะในเชิงนโยบาย อย่าไปตำหนินะครับอย่าไปพูดถึงพรรคอื่นอย่าไปโจมตีเขาเพราะวันนี้บ้านเมืองเนี่ยต้องการความสามัคคี อย่าไปสร้างความแตกแยก
ครับ
นะครับเราต้องการความสามัคคีในทุกระดับเพื่อที่จะมีพลังในการแก้ไขปัญหาประเทศ
ครับ
นะครับ
คนภายนอกมอง พรรคคุณสุวัจน์ว่าเป็นพรรคเล็ก คุณสุวัจน์ ทำไมถึงอยากทำพรรคนี้ต่อไปเพื่อ บวกกับได้ทั้งสองข้าง
คือ ผมเนี่ยมันก็มี ผมอยู่ในการเมืองมา30-35 ปีนะ
ครับ
ผมก็มีอะไรในความรู้สึกของผมลึกๆกันนะ
ครับ
เพราะว่า มันเป็นเรื่องของ ความผูกพัน และความรู้สึก feeling ส่วนตัวความกตัญญูอะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
ผมเล่าให้ฟังก็ได้นะฮะอย่างผมเนี่ย เดิมทีผมก็ เกิดขึ้นมาทางการเมืองเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2531 วันนั้นโนเนมไม่มีใครรู้จักผมหรอก
ครับ
แล้วผมก็มาลงพรรคปวงชนชาวไทย นะครับ แล้วพลเอกอาทิตย์ตั้งพรรคแค่เดือนเดียวก็ได้มา17 เสียง
ครับ
แล้วผมก็ไปแข่งกับท่านพลเอกชาติชายในสนามการเลือกตั้งตอนนั้นท่านเป็นหัวหน้าพรรคอื่น
ครับ
แล้วก็ท่านก็เป็นนายก เสร็จแล้วนะท่านเป็นนายกได้ปีกว่าทั้งที่ผมแข่งกับท่านเนี่ย ท่านก็ ปรับครม.เอาพรรคปวงชนชาวไทยเข้าร่วมบานแล้วท่านก็บอกพลเอกอาทิตย์ บอกว่าเอาสุวัจน์เป็นรัฐมนตรีด้วยนะ ผมถึงเป็นรัฐมนตรีอายุน้อยที่สุดในยุคนั้นเป็นสสครั้งแรกก็เป็นรัฐมนตรีเลยอายุ30กว่า
ครับ
นะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยหลังนั้นก็มีการปฏิวัติพลเอกชาติชาย
ครับ
แล้วท่านพลเอกชาติชายก็ไปอยู่เมืองนอก1 ปีกลับมามีอยู่วันหนึ่งท่านกลับมาท่านก็ไปกราบคุณย่าโมที่โคราช แล้วตอนนั้นท่านก็ถูกยึดทรัพย์หมดสมัยก่อนท่านชาติชายจะขี่ฮาร์เลย์
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ถูกยึด คนโคราชรู้ว่าท่านชาติชายถูกยึดมอเตอร์ไซค์วันนั้นก็ไปรับท่านเป็นหมื่นคนเลยหน้าอนุสาวรีย์ย่าโมแล้วก็บริจาคเงินกัน ให้ท่านแล้วก็ซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่ โอ้โหท่านชาติชายคิดหนักเลยกลับมากรุงเทพก็เรียกผมมานั่งคุยบอกโอ้โหผมไปโคราชคนโคราชรักผมขนาดนี้เหรอเพราะในช่วงที่ท่านชาติชายเป็นนายกเนี่ยก็เรียกว่าเศรษฐกิจยุคทองเศรษฐกิจยุคหน้าชาติแปรสนามรบเป็นสนามการค้าโคราชเป็นประตูสู่อีสานอีสานเป็นประตูสู่อินโดจีน
ครับ
โคราชอีสานรุ่งเรืองมาก
ครับ
งั้นเนี่ยเป็นความรักความท่านก็เลยตั้งพรรคชาติพัฒนาขึ้น นะแล้วท่านก็ชวนผมมาอยู่กับท่านแล้วท่านก็สนับสนุนให้ผมเป็นเลขาพรรค
ครับ
นะครับตอนพรรคมีกระทรวงอะไรที่สำคัญท่านก็ให้ผมเป็นรัฐมนตรีคมนาคมเป็นอะไรหลายอย่างในชีวิต
ครับ
ฉะนั้นชีวิตส่วนตัวผมเนี่ยผมได้เกิดเพราะพลเอกอาทิตย์แต่ผมได้มีโอกาสทำงานให้บ้านเมืองเนี่ยก็เพราะพลเอกชาติชาย แล้วก็ท่านชาติชายก็จะสั่งกับผมอยู่เสมอ หนึ่งอาทิตย์ก่อนที่ท่านจะอสัญกรรม
ครับ
ท่านจะต้องเดินทางไปเมืองนอกเนี่ย ท่านก็เรียกผมไปพบวันนั้นก็วันเกิดท่านก็จัดงานวันเกิดให้ท่านเสร็จแล้วท่านชาติชายก็เรียกผมไปตอนสักตีหนึ่งท่านก็บอกผมสุวัจน์เดี๋ยวผมจะไม่อยู่นะผมอาจจะไปเมืองนอก ผมไปผ่าตัดผมอาจจะไม่ได้กลับมานะ ท่านพูดกับผมกันนะ
ครับ
ถ้าผมไม่ได้กลับมาเนี่ยนะท่านก็สั่งผมไปสองเรื่องว่าหนึ่งให้ใครเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไป สอง คุณมีหน้าที่ดูแลพรรคชาติพัฒนานะถ้าผมไม่อยู่
ครับ
ผมตั้งพรรคนี้มากับชาวโคราช ฉะนั้นเมื่อผมไม่อยู่คุณมีหน้าที่ดูแลพรรคชาติพัฒนา
ครับ
คำพูด ของท่านเจ้าชายที่บอกกับผม กับสิ่งที่ท่านได้สนับสนุนผมในทางการเมืองจนทำให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสแจ้งเกิด
ครับ
ได้มีโอกาสทำงานให้คนโคราชได้มีโอกาสทำงานให้ประเทศเนี่ยมันก็อยู่ในความรู้สึกผมฉะนั้นผมก็อยากที่จะอยู่กับพรรคเนี่ยเวลาเรามองย้อนอดีตไปแล้วเนี่ยพรรคชาติพัฒนาก็ยิ่งใหญ่ขณะเดียวกันเนี่ยพรรคชาติพัฒนาเองเนี่ยก็สะสมมิตร พรรคชาติพัฒนาไม่เคยมีศัตรู
ครับ
นะครับพรรคชาติพัฒนาเนี่ยท่านอาจารย์จะบอกว่าเดินสายกลางเข้าได้กับทุกฝ่ายท่านบอกว่าอยากจะไปหาเรื่องกับคนก็อยู่บ้านอย่ามาเป็นนักการเมืองท่านบอกการเมืองเนี่ยเป็นการทำงานเพื่อส่วนรวม
ครับ
ฉะนั้นการทำงานเพื่อส่วนรวมก็ต้องเข้าได้กับทุกฝ่าย
ครับ
หรือด้วยประสบการณ์แห่งความสำเร็จในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยสองอย่างเนี่ยเหมือนกับเป็น DNA ของพรรคชาติพัฒนาพรรคชาติพัฒนาที่วันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นพรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยเป็นพรรคการเมืองที่มีคุณสมบัตินะครับมีนโยบายมีแนวคิดแล้วก็มีเป้าหมายทางการเมืองที่เหมาะสมกับการแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศในปัจจุบัน
ครับ หลายคน มองเห็นภาพคุณสุวัจน์เริ่มผ่องถ่ายทางธุรกิจให้กับ Next Gen มีการผ่องถ่ายทางการเมืองให้กับ Next Gen เช่นกัน แต่ทำไม การเลือกตั้งครั้งนี้คุณสุวัจน์ยังเดินในเส้นทางสายการเมืองอย่างเต็มสูบอยู่ มีอะไรคาใจหรือเปล่าครับ
ก็สองเรื่องนะครับผมคิดว่าประสบการณ์ของผมนะครับผมเป็นรัฐมนตรีมาเนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วย3ครั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการ7กระทรวง
ครับ ครับ
เป็นรองนายก2ครั้ง เป็นสส6ถึง7สมัย
ครับ
นะครับฉะนั้นประสบการณ์ต่างๆของผมเนี่ยผมคิดว่า ผมมีประโยชน์ จากประสบการณ์ที่ผมมีอยู่
ครับ
บางทีเราเหมือนกับเราเคยไปสงครามมาเหมือนทหารผ่านศึก
ครับ
กลับมาอยู่บ้านได้ก็สบายสบายอยู่แล้วเอ้าวันนี้มีสงครามเกิดขึ้นอีกแล้วเนี่ยมันจำเป็นนะ
ครับ
วันนี้ทุกคนต้องมาช่วยประเทศกันเนี่ยผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะก็เลยคิดว่า
ครับ
ก็ ต้องกลับมาช่วยประเทศอ่ะการที่เราอยู่ในการเมืองนานๆแล้วเรารู้จักพรรคพวกเยอะๆเนี่ย ผมคิดนะว่ามันจะเป็นประโยชน์ในการที่จะคลี่คลายความขัดแย้งทางการเมืองใครจะไปทำหน้าที่ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ว่าไปแต่ว่าการเมืองต้องพูดคุยกันได้
ครับ
การเมืองต้องไม่เป็นเหตุที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งอะไรเงี้ยนะฮะฉะนั้นผมคิดว่าผมก็เป็นประโยชน์ทั้งในเรื่องของประสบการณ์ทางการเมือง
ครับ
ในการที่จะทำงานและผมก็เป็นประโยชน์ในเรื่องของการที่จะช่วยกันประนีประนอมให้เกิดความเข้าใจกันในทางการเมืองในฐานะที่เราก็เป็นสสเก่าหลายสมัย
ครับ ถ้านายกคนต่อไปชื่อสุวัจน์ ลิปตพัลลภ ท่านจะทำอะไรให้กับคนไทยครับ
ก็สองเรื่องอย่างที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นนะก็คือว่าต้องจัดการเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ โดยท่วงทีให้ทุกคนสบายใจนะครับวางพื้นฐานการพัฒนาเศรษฐกิจที่อยู่บนความยั่งยืนสร้างประเทศไทยให้มั่งคั่งนะครับกับสองเนี่ย จะต้องสร้างความรักความสามัคคีลดความขัดแย้งในบ้านเมืองสองเรื่องเนี่ยผมคิดว่าเป็นภารกิจที่สำคัญนะครับของนายกรัฐมนตรี คนใหม่ ไม่ทราบว่าจะเป็นใครนะแต่ผม เป็นผมหรือจะเป็นคุณกรณ์หรือเป็นใครไม่ทราบแต่เราเป็นพรรคเล็กนะเป็นใครก็แล้วแต่เถอะ นอกจากผมคิดแล้วนะผมอยากจะฝากไปด้วย
ครับ
ถึงนายกท่านใหม่ ว่าวันนี้ขอสองเรื่อง คลี่คลายวิกฤตเศรษฐกิจ สร้างความรักความสามัคคีแล้วก็ลดความขัดแย้งภายในประเทศ ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย